เอายืนยืน
ห้องพักอยู่เด้
นี่ค่ะ
คือกำลังใจห้อง
เกษตรชัยภูมิรุ่น สิบห้า นะคะ เพื่อนเพื่อนๆกำจัดเพื่อนรัก
ไหมเนี่ยจำกันได้ไหมเนี่ย
กำจัดเพื่อนรัก
นี่เด้ จำบ่ได้จักคน
จำได้ นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับเกษตรชัยภูมิรุ่นที่ สิบห้า นะคะ สวนนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย ฉันอยากไปถ่ายรูปจังเลยเนี่ย
ไม่รู้
อยู่ใส่เอาถ่ายด้วย เอาด้วยคนสวยคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เอากำจัดมาถือกำจัดมาถือกล้อง ถือกล้องฉันจะเข้าไปหาเพื่อน
ถือกล้อง โอ้ยไม่มาใส่ โอเค สวยๆทางนั้นเลยสาวๆเกษตรชัยภูมิรุ่น สิบห้าเนี่ย เกษตรชัยภูมิรุ่น สิบห้า โอ้คักเนาะ
คือรอแท้ คือรอแท้
<laughs>